สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วดีพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราออกมาเที่ยวนอกบ้านกันนะคะ นี่ร้านกาแฟ โอ้ยสวยจังเลย ในเขาคาเฟ่นะคะ มีอาหารและเครื่องดื่มนะ อุ้ยน้ำก็สวยจังเลยน้ำเขียวเขียว เขามีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ สาวงามนั่งชิงช้าค่ะ
มองกล้องหน่อยนะคะ One two three พอแล้วพอนั่งอยู่
นี่ น่า น่ามาเที่ยวใครผ่านมาที่ เออแถวเลยน้ำตกกระอางขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เลยน้ำตกกระอางขึ้นมาแล้วเราก็จะเลี้ยวทางขวา ขึ้นมาหน่อยเดียว
อะไรเล่นไหม ซื้อมา ซื้อมาเล่นกับย่า
โอ้ย นี่นะคะน่าเที่ยวนะ
ตอนนี้
มาเที่ยวกันได้นะคะ มาแวะ มีอาหารและเครื่องดื่มในเขาคาเฟ่นะคะ
งามงามสวยงาม
ตรงนู้นก็เป็นเขา
ไปกินอะไร
แม่ไปอยู่นู้น
กินอะไรอ่ะมีอะไรน่ากินมั้งซื้อน้ำเหรอ ก็ซื้อพวกน้ำ แม่ไม่กินอะไร ซื้อมาก็ไม่เคยกินหมดแต่ว่า เดี๋ยวก็เอาเอาเลย คุณจ่ายเอาอะไรก็สั่งเข้ามาแก้วนึงก็มากินด้วยกัน
วินถาม เอาอะไรล่ะ
เลี้ยง ไม่หวาน
ไก่ ไก่ แม่เอาชาเย็นแก้วนึงนะลูก
ไม่ไม่ค่อยหวาน
ไม่ไม่ค่อยหวานมาก เออ เข้าไปให้อาหาร ด้าน ในได้เข้าไป ให้อาหาร แครอทมันมีตัวอะไรข้างในเหรอ
สวนสัตว์มันยี่สิบบาทมันก็มาบอกเราตรงนั้นตัวแครอทหมุน
เหรอ ไม่ก็ให้เอาแครอทป้อนมันเดี๋ยวเดินไปตรงนี้หน่อย
นั่นแหละ บาทเข้าไปยี่สิบบาท
นี่เขามีที่ขึ้นไปนั่งข้างบนด้วยนะคะ ข้างบนเป็นต้นมะม่วง จ้ะ ชาเย็นลูก นี่ก็มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ นี่ ก็จะอุ๊ย นั่งไม่ได้ค่ะเชือกเปียก ก้นเปียก ข้างในนั้นมีอีกนะคะ มีสนามยิงปืนด้วย ตรงนู้นก็จะเป็นเขา นี่ก็เป็นชิงช้า อันนี้ก็น่าจะมีเบาะมารองให้ เลยฝนมันตกมากวาด ข้างบนนี้ก็ขึ้นไปได้นะคะ โอ้คนเขาก็นั่ง เพื่อนๆถ้าผ่านมา แถวน้ำตกกระอางก็เลยขึ้นมาหน่อยนะคะ มีอาหารแล้วก็มี เครื่องดื่มให้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เหมียวด้วยนะ สวัสดีจ้า